มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้ คือของที่สั่งมานะพี่น้อง ที่สั่งมา มาแล้ววันนี้มาแล้ว มันจำเป็นต้องมีนะพี่น้องไม่มีไม่ได้ด้วยนะเนี่ย เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่า จะเรียกประแจคอม้าผมก็เซิร์ชดูแล้วมันก็ไม่มีนะพี่น้อง มันในประแจคอม้ามันไม่มีแบบนี้นะพี่น้อง อันนี้ต้องให้หลานมันหาค้นให้นะ ถ่ายรูปแล้วก็ ให้กูมันค้น เพื่อเอามาใช้เป็นประแจอเนกประสงค์อย่างเงี้ยพี่น้องมันจับท่อได้ ไม่งั้นเราเวลาเราจะถอดหรือเราจะทำเข้า เราใช้ค้อนเคาะโอกาสท่อมันนานๆมันแตกได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ประแจพวกนี้เป็นประแจอเนกประสงค์นะพี่น้อง มันพับได้หดได้มันทำงานได้หลายอย่างพี่น้อง ทำงานได้หลายอย่าง ผมต้องซื้อต้องมีคือคนทำเกษตรต้องมี อันนี้คือตัวกลางนะพี่น้องนี่คือตัวกลาง อีกตัวหนึ่งเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้คือตัวเล็ก ตัวเล็กนะพี่น้อง มันจะจับท่อ4 หุน 6 หุนเนี่ยพอดีเลยเนี่ย4 หุน 6 หุน ประมาณเนี้ยสบายเลยเนี่ยเอาไว้ช่วยกันกับตัวนี้นะไว้ช่วยกัน แล้วมันก็ซ่อมรถได้ด้วยพี่น้องเนี่ย จับน็อตได้เลยเนี่ย น็อตล้อเนี่ยจับสบายเลย เนี่ยจับน็อตล้อสบายเลย ใช้เป็นประแจอเนกประสงค์ได้หมด ดูดีอยู่นะพี่น้องเอาติดตัวไว้เนี่ยเบากว่าคีมล็อกอีกนะ เบากว่าคีมล็อกอีกตัวไม่ถึง100หรอกตัวนี้ไม่ถึง100แต่ตัวเมื่อกี้นั้น100กว่ามันมีอีกตัวใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้ แต่ผมไม่ได้สั่งมานะ แต่อาจจะต้องสั่งเพราะว่าดูแล้ว ถ้างาน อันนี้มันก็สุดกำลังมานะเนี่ยมันสุดกำลังคืออ้าสุด เพราะฉะนั้นถ้าหาก ไปใช้กับ ท่อ2 นิ้ว 2-3 นิ้วแล้วลำบาก สุดกำลังเขาเรียกสุดกำลังเพราะว่ามันสั้นสุดกำลัง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องสั่งอีกตัว มันต้องมีนะพี่น้องของแบบนี้มันต้องมีนะมันเป็นการลงทุนนะพี่น้องเอ้ย